เฮ้ย AFK
โดนแล้ว
โดนแล้ววะ
ยังไงโดนยิงพี่ ได้ไป8ตัว มีพี่ลงมาแล้วลงมาแล้ว
วันนี้ ไอ้อ้วน
ที่เดิมเลยพี่
อ้วน ไอ้อ้วน
ถามมีแล้ว
ครับ หมุนเหี้ยอะไรเนี่ย หมุนทำไม หมุนทำไม ฮะ
หมุนด้วยนะหมุนด้วยเลย
หมุนทำไม
เฮ้ยพี่ข้างบนด้วยพี่สองตัว
ไหน
อยู่ข้างบน
ไหน เพื่อนเราอยู่ไกลไหม
ไก่พี่ ขอให้แล้วกัน
ไป หามาสาโดนอยู่แล้ว เดี๋ยวหาที่โดดไปหาเพื่อนเนี่ยอ๋อเพื่อนไม่ไกลมาก ไปเดี๋ยว <coughs> ไอ้หำอีกแล้วหำมันซ้ายอีกแล้ว
อืม โดนโดน
กำลังไปกำลังไปใจเย็นพ่อใจเย็น จริงๆเราก็เอ้ยกล่องรถ เสร็จกูละมาไป เฮ้ยกล่องรถกล่องรถหนึ่ง
ผมมีละผมมีละ
โอ้โหไอ้เหี้ยเพื่อนเราตายรัวๆเลย ไอ้1 11คิวอ่ะ
ธรรมดาพี่ <laughs> เอาเรื่อง
อยู่ไหน
สามจริงแล้วครับ
ไอ้หำ เพื่อนมันอยู่หน้า หนึ่งก่อสอง เกาะ
โอ้เตราโอ้เตรา
ชื่อยวนเลยวะ
ผมซื้อ พี่เล่นเลย
ไอ้เหี้ยโดนลูกซองลูกซองโอ้ยมีดปาด มีดปาด เออโอ้ยสามตัวสามตัวช่วยเพื่อนหน่อยเออตัวเดียว
เพื่อนลูกซอง
เออไอ้ควาย
เยี่ยม บัดทีดี
ไอ้ควาย ตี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  มันอยู่หน้ามันอยู่หน้า
ครับ เดี๋ยวมันก็บีบมานู่นมันมีคนโดดฝั่งนู้นนอน <laughs> มันจะลงวาไปแล้ว
โดนแอร์ไตกูเอ้ย
ไม่มีคนมองข้างหลัง
เฮ้ยมีคนมาหลัง โน้นเข้าบ้านมา
โอ้ระเบิดผม
ระเบิด
พวกโดนตัวเลยอะ
เฮ้ยเหี้ยลูกซองอีกแล้ว ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยลูกซองหัวดอเนี่ยเออเนี่ยเออนั่นน่ะเออเออเออ
เอาลูกซองอัดมัน
เออลูกซองเออนั่นน่ะ
<laughs> เอาลูกซอง
ไอ้เหี้ยลูกซองไอ้เหี้ย
มันลูกซองเราก็ต้องลูกซองอะ
พี่ไม่ เราโดนรับเพื่อนเรา
เพื่อนโดน โอ้โหไม่โดนสักนัดเลย เอา ถ้าแบบนี้เรา
ดาวไอ้ควาย
อยู่ไหนเดี๋ยวผมจัดการให้ confirm kill ให้
นั่นแหละตรงนั้นแหละ
ตูมดาวอีกหนึ่ง
เพื่อนมาอยู่ข้างบ้านนี่ข้างบ้านนี่ มันตีในสัตว์
เจอ โอ้ลงน้ำอีกแล้ว
ไม่มีตายแล้วกันสัตว์ มา
โคตรเกลียดเลย ว่ายน้ำเนี่ย
ขึ้นไป โอ้ยเหี้ยเหี้ยโอ้ยเฮ้ยอยู่ในน้ำ เฮ้ยเหี้ยอยู่ในน้ำ หนึ่งช่วยด้วย ไอ้ CS7
เฮ้ยมีคนมอง โดนพี่ปะ
โดนนิดหน่อย เข้ากัน บนหัวบนหัว เดี๋ยวมันโดดมาแล้ว เฮ้ยเพื่อนโดน
ในน้ำอีกแล้ว
เฮ้ยมันมาอยู่ในน้ำมันอยู่ในน้ำมันอยู่ในน้ำ
แล้วเพื่อนแม่ก็ยังจะไปเล่นในน้ำอีกนะ โอ้เฮ้ย ยิงดักไว้ก่อน <laughs> โอ้ยเข้ามา อุ้ยโอ้โหข้างบน
ต้องไปว่ะ โอ้เหี้ยเหี้ย
reset ปะ
โอ้ยเหี้ยโดน
อุ้ย สองตัว
โอ้โหแบ็คฟิลอย่าพึ่ง เนี่ยลูกซองเนี่ยมันทุเรศอะทุเรศมากอะ ดูดิโอ้ไอ้นี่แฮก แฮกแฮกแฮก เล็บซี่เนี่ยเล็บลิสเนี่ยแฮกเชื่อ โอ้เหี้ยเกิดไม่ได้เลย เล็บลิสแฮก ปืนก่อน มามึงลงมา
ที่ลงที่เดิมเหรอ
ใช่ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยแบ็คฟิลเว้ย
กำลังไป
มันยิงอย่างไหนวะ
บนราคา ผมชุบละ
โอเค
เหี้ยคุณไว้ดีกว่า ไม้สัตว์ไม้สัตว์กูมีปืนพกไอสัตว์ ชาวเลตติกับชาวเลตติเถิด
ไปฝั่งโน้นดีกว่า ไอ้เหี้ยอะไรไม่รู้ เดี๋ยวมาก่อน
Bye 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 bye.
อุ้ยโอ้โหลูกซอง
เชี่ย ดาวไปละ โอ้ยเหี้ยสาดาว ไอ้นี่แฮกโอ้ยเหี้ย
You've got a 76% chance of winning this.
1-2เอาเพื่อนสู้สู้ตึงตึงตึง เออมาไอสัตว์ ลุมมัน
โอ้แม่งยิงกูก่อนเลย เอาพี่ เฮ้ย
วายสัตว์
GG โบ
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม
ยอดเยี่ยมครับยอดเยี่ยม <laughs>
Medic ว่ะ แบ็กฟิล BlackDog มาร์คแมน
ฮักแมน AFK
หามันซา พี่นี่น่าจะโกส เขามาเจอ
คอมมานเดอร์